โอเค สวัสดีค่ะ กล้องชัด เท่าเดิมเนาะ โอเค มาสอนวาดกรจัง คุณกรมิสวะเคียวจิ นั่นเอง เฮ้ย มือเข้ากล้อง โอเค มาสอนวาดมิสวะเคียวจินะคะ เวอร์ชันไม่ใส่แว่น <laughs> พี่ลองวาดแบบใส่แว่นแล้วมันไม่ค่อยสวย ก็เลยไม่ใส่แว่นนะ โอเค เริ่มเลย อันนี้พอได้อยู่ถนัดอยู่ โอเค สักครู่หนึ่ง สีเอ่อ ดินสอน้องๆวาดก็อ่อนหน่อยนะ สี สีเวลาวาดรูปอะค่ะ ดินสอ เคล็ดลับถ้าจะให้ทำวาดรูปให้สวยนะ ถ้าใครชอบสีอ่อนก็ ขีดขอบเข้มๆนั่นคือเคล็ดลับสำหรับคนชอบสีอ่อนนะ แต่ถ้าคนชอบสีเข้ม อืม ก็คือให้เวลาวาดรูปอะค่ะ เส้นอะ ให้แบบเบาๆเลย และสีเข้มๆมันจะสวย อันนี้สำหรับคนชอบสีเข้มนะคะ อันนี้เป็นสำหรับคนชอบสีอ่อนเนาะ การจังไม่ได้วาดง่ายๆนึง เอ่อ น้องๆอาจจะถาม น้องๆบางคน อาจจะแบบ มัน ยากแล้วมาสอนหนูทำไมอะไรอย่างนี้ พี่บอกมันยาก พี่ต้องพูดง่ายๆใช่ไหม <coughs> ขออภัยอ่ะ ไม่สบาย พี่ต้องพูดว่ามันง่ายใช่ไหมถึงจะมาสอนคนอื่นได้ มันไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายค่ะพี่วาดได้อยู่ เนี่ยแค่วาดรูปให้เส้นอ่อนๆอ่ะ ถ้าระบายสีเข้มมันก็สวยได้ค่ะ วาดยังไงก็ได้หรอกถ้า เราวาดเส้นอ่อนๆและระบายสีที่เหมาะกับมันนะคะ มันจะสวยงามเนอะ ถ้าใครไม่ดูอาจจะอาจจะไม่รู้จักมิสวะเคียวจินะคะ ไม่ คลิปหน้าเดี๋ยวสอนวาดพี่กิฟเล็กก็แหละ อืม คลิปแรกสอนวาดรูป สอนวาดรูปคิวมอนใช่ไหม อืม คลิปที่หนึ่งกับคลิปที่สอง คลิปที่หนึ่งตัดไป ทำคลิปที่สองวาดรูปคิวมอนสองคลิปใช่ไหม ก่อนจังว่าสองคลิปค่ะคลิปต่อไประบายสี คลิปนี้ขอวาดรูปก่อน เวลามีน้อยที่ทำเยอะอย่าง ถ้าเงียบไปขอโทษนะเพราะว่า ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว และก็อมลูกอมอยู่ด้วย เจ็บคอ ใช้จอเล็กถ่ายนี้ โอเค แป๊บหนึ่งลบ ลบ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  อืม โอเค โอ๊ะ หลุดมือ แป๊บหนึ่งนะ อืม แต่ก่อนจังวาดไม่ยากเลย ก็จะบอกว่า ถ้า ใครอะดูคลิปนี้นะ อย่าเออ เอาที่พี่ส่งไปวาดเนี่ยค่ะ อย่าวาดไปส่งแฟนอาร์ตเด็ดขาดนะเชื่อพี่ พี่ส่งไปแล้ว มันทำให้มันจะไม่ดีนะ เลยเส้นลบก่อน แป๊บหนึ่ง โอเค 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 ยิ้ม ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากวาดอีกอน ขออนุญาตเรียกอีกอนนะคะเพราะว่า อายุเฉลี่ยเฉลี่ยกันเลย ไม่อยากเล่นอีกก่อน แต่ปากมันติด คือพี่เป็นคนที่ดูชาแนลพี่กิฟเล็กบ่อยอยู่ ก็แบบ ได้ยินพี่กิฟเล็กเรียกอีกก่อนอีกก่อนอีกก่อนจะติดเลย จริงๆ โอเค โอเค โอ้ย แป๊บหนึ่ง เอ โอเค โอเค <laughs> ยากอะ นี่ว่ายาก ตอนแรกพี่ก็ พี่คิดจะวาดก่อนจังจู I love you แล้วเดินมา นึกถึงพี่กิฟเล็ก ไม่เอาแล้ว เพราะว่า คือความฝันพี่อยากคือ ที่ความฝันอะ เป็น quest ในช่องอะ ไม่ได้เกี่ยวกับ subscribe ไม่อยากไม่ได้ ไม่ได้แบบไม่อยากให้ subscribe ถึงนู่นถึงนั่นไม่ แค่อยากให้คนในแก๊งอาจจะมาติดตามสักคนหนึ่งก็แบบโอ้ยดีใจเหลือเกิน ถ้าพี่กิฟอะกิฟบุรีอะค่ะมาติดตามจะแบบ กรี๊ดเลยอะ ถ้าคนในแก๊งก็จะอ่านนะคะได้มาดูคลิปนี้แล้วชอบอะ ยังไงดีล่ะ ชอบแล้วแบบติดตามอะอย่าลืมคอมเมนต์นะเพราะว่า พี่ ชอบ หนูชอบพี่มากเลย เอ่อ การจังไม่ขอเรียกพี่นะคะเพราะว่าการจังอายุเท่าไล่เรียกกันเลย แต่ตอนนี้น่าจะอายุมากกว่าละก่อน ก่อนจัง พี่ ก่อนพี่ก่อนน่าจะอายุมากกว่าพี่ สาม หรือไม่ก็สี่ปีเยอะอยู่นะ อืม ยังไงดีอะพี่พี่กรณ์ จะพูดเรื่องพี่กรณ์เยอะไปแล้วว่าลูกต่อ โอเค เสร็จแล้ว โอเค สำหรับ พี่ว่าช่องที่จะมีแต่เด็กๆมาติดตาม ก็จะมาเขียนคำว่ากรให้ดูเลย ไม่ใช่กนกนะคะ อันนั้นกรประตูบ้านนะ กรชื่อคน กร กรนะคะ กร คุณอันนี้พอแล้วกัน คลิป คลิปมันเก้านาทีกว่าแล้วเนี่ย ไปแล้วกัน บอยบอย เดี๋ยวคลิปหน้ามาระบายสี ไปแล้วนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย